4 ความลับวิธีเทรด Demand Supply ยังไงให้ชนะบ่อยขึ้น เทคนิค Demand Supply Zone คือเทคนิคขั้นสูง ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นโซนแนวรับแนวต้าน ให้เราเข้าเทรดตามสถาบันการเงินได้ แต่ไม่ใช่ทุกโซนที่จะเทรดได้ และนี่คือ 4 ความลับที่เราต้องรู้ก่อนที่จะเทรด Demand Supply ความลับที่ 1 ใช้ Market Structure หรือ Trend เป็นตัวกำหนดว่าเราควรมองหา Demand หรือ Supply Zone เช่น หากราคาเป็นเทรนขาขึ้น เราจะมองหาเฉพาะ Demand Zone เพื่อ Buy เท่านั้น ในขณะเดียวกันเราจะไม่ sell ที่ Supply เพราะจะถือว่าเป็นการเทรดสวนเทรนด์จะทำให้อัตราชนะเราต่ำลง ความลับที่ 2 Demand Supply Zone ที่จะใช้งานได้จะต้องเป็นโซนที่ก่อให้เกิดการ Break of Structure หรือ Change of Character ในเทรนด์ก่อนหน้าเท่านั้น และต้องมีการเบรกทำลายโซนตรงกันข้ามกัน เช่นเทรนด์ขาขึ้น Demand สามารถ Break of Structure และขึ้นมาทำลาย Supply ได้ ความลับที่ 3 โซน Demand Supply ที่ดีจะต้องมีแท่ง Imbalance ที่ใหญ่และยาวพุ่งออกจาก base ยิ่งใหญ่และยาวเท่าไหร่ ก็จะบ่งชี้ว่ามีผู้เล่นรายใหญ่เข้าออเดอร์บริเวณตรงนั้นมากขึ้นเท่านั้น ความลับที่ 4 เลือก Demand และ Supply Zone ที่ยังสดใหม่ ไม่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วเท่านั้น เพราะ Demand Supply เป็นเทคนิคที่ใช้การจับคู่ของออเดอร์ Buy และ Sell หากเราใช้โซนที่ทดสอบไปแล้วออเดอร์ที่ตกค้างอยู่ก็จะไม่เหลือทำให้โซนจะทะลุบ่อยขึ้น